สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาชมเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่ RHINO RS 20T นะครับเบนซิน <laughs> ไปเบนซินซะงั้นแบตเตอรี่พี่น้อง 20 ลิตร นะครับ อันนี้ของแถมก็เป็นเหมือนทั่วไปนะฮะ อันนี้แจ้งราคาก่อนตอนนี้ผมไม่รู้ทุนจริงๆนะเขาบอกว่าตัวนี้แพงแต่ผมอ่ะขายไปแล้ว1,100รวมส่งอ่ะ ผมก็จะมึนไปเนี่ยมันมีอีกประมาณสักเนี่ยนะข้างหลังเห็นไหม ประมาณสัก 6-7 ตัวได้แหละเหลือแค่เนี้ย คือผมหาทุนไม่เจอ มันสั่งมาตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วบินอยู่ไหนไม่รู้ขายไป1,100แล้วกันนะรวมส่งนะอ่ะเผื่อใครชอบครับเป็นพ่นแบต20 ลิตรเดี๋ยวเราจะเทสให้ดูว่ามันแรงแค่ไหนและเหมาะกับงานพี่หรือไม่เบื้องต้นเรามาดูรายละเอียดของสิ่งที่ได้รับก่อนนะครับก็จะเป็นหัวพ่นชนิดต่างๆพี่ผมอยากให้พี่ดูเรื่องของหัวพ่นนะมันจะมีพ่นหลายแบบนะฮะแบบพัดจีนแบบสี่รูแบบ เป็นฝอยเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พ่นไกลอย่างเงี้ยนะครับใช้ให้เหมาะสมกับงานนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ตัวชาร์จแบตนะโอ้ดีไซน์สวยนะดีไซน์สวยนะ Rhino Go โอ้โห นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นกองในถัง อันนี้เสียบเข้าไปในถังเดี๋ยวให้พี่หนึ่งเสียบเข้าไปเปิดฝาถังแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ20 ลิตรนะครับหนักไหม มันก็หนัก20 ลิตรอะถ้าเราไม่อยากแบกไว้แบก20 ลิตรให้มันหนักพี่ก็ ใส่10 ลิตรก็ได้นะครับ เราก็ยังเจอคำถาม 20 ลิตรมันใหญ่ไปมันหนักไปพี่เติมน้ำแค่10 ลิตรก็พอครับเราไหวแค่ไหนเราใส่แค่นั้นไอ้ตัวเนี้ยเป็นช่องใส่อุปกรณ์ก็คือพวกเนี้ยสามารถใส่ตรงนี้ได้นะครับ อ่ะนี่นะ ด้ามตัวนี้คือยืดได้หดได้เป็นทองเหลืองนะครับข้อต่อตรงตำแหน่งข้อต่อเนี่ยยืดได้หดได้เป็นทองเหลืองสายสะพายก็ค่อนข้างที่จะ ดูแข็งแรงกว่า อันอื่นๆนะ อ่ะเดี๋ยวลองใส่น้ำใส่อะไรเทสดูนะคุณผู้ชมนะ เมื่อได้ไปก็หมุน นะครับหมุนต่อด้ามก็ยืดได้เดี๋ยวเราจะลองยืดดูนะฮะเดี๋ยวเราไปพ่นกันตรงนู้น ว่า จะยังไงกับ RHINO RS 20T เขาบอกว่านี่คือรุ่นใหม่ละนะครับ แล้วก็ผมก็หลับหูหลับตาสั่งครับโดยไม่ได้ดูเลยว่ามากี่บาท เดี๋ยวลองไปเติมน้ำดูนะครับ เติมน้ำลงไปที่ต่างว่าเป็นน้ำยาแล้วกันเนาะ นะครับ เดี๋ยวใส่พอประมาณสักครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราเทสให้ดูนะครับก้านก็ยืดออกมาได้ประมาณสักเมตร นิดๆนะครับความยาวนะครับ เป็นหัวพ่นไกลแบบทองเหลือง แบบนี้จะเป็นหัวพ่นไกลนะพี่น้องนะ พ่นฝอยพ่นอะไรกันก็เป็นพวกสีชมพูอะไรพวกนั้นที่เขาแถมมาให้ในชุดนะครับ อ่ะลองดู เปิดผ้าม่านกั้น เร่งครับเร่งครับ ก็เหมือนกับพ่นยาแบตทั่วไปแหละแต่ตัวนี้ดูแข็งแรงกว่า บีบปล่อยครับพี่กำปล่อยครับกำปล่อยครับ เปิดยังครับ อันนี้มันไม่แน่นนะหมุนเข้าไปให้แน่นนิดนึง น้ำมันรั่ว ปั้นนะสู พ่นนะ <coughs> นี่เร่งเกียร์สุดแล้วใช่ไหม
ใช่
หมดแม็กหมด นี่หมดแม็กอยู่นี่ ถนนพอดีพี่น้อง นี่คือพ่นไกลไกลหรือเปล่าไม่รู้ พ่นนะขอบถนนนะเดี๋ยวผมจะเดินไปดูว่าขอบถนนกี่ก้าวนะพี่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะ
แรงเลยอะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 9ครับนี่ตรงนี้พอดีพี่น้อง อ่ะลองดูลองพิจารณาดูนะ1,100เหมาะไหมกับงานเรานะครับ สั่งซื้อมาได้นะครับมีจำนวนเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ